สวัสดีเหล่า Survivor ทุกคนนะคะ วันนี้เราอยู่ในเกม Home Sweet Home Survive ค่ะ รอบนี้หยิบน้องนิภานะ หวังว่า จะรอดออกมานะ เพราะว่า ผีรอบนี้เป็นคนไทยด้วย ในตี้ของฉันจะมีคนจีนแล้วก็ คนที่ไหนก็ไม่รู้ โฮกุมะโย ญี่ปุ่นมั้ง แล้วก็ปิงซีบง ซีบง <laughs> ปิงซีบง ป่าเดี๋ยวไปดูกันในเกมเนาะว่าจะรอดหรือเปล่านะ บอกว่าคงเป็นผีที่ใจดีๆ จิตใจดีไม่ทำร้ายเซอร์ ป่าโกงกลาง รอบนี้จะมาเล่นน้องนิภาหาของให้เพื่อนในทีม อุ้ย The Licker ชิบหายแล้ว เพราะฉะนั้น ต้องเก็บยาไว้ดีๆนะคะ อย่าหาเอามาวางไว้ทั่วนะ ใคร mark ยาวะน่ะ เดี๋ยวไปซ่อนก่อน เดี๋ยวมันกินยา เดี๋ยวมันกินยา อุ้ย พวกมึง เอายาไปซ่อน มันอยู่ไหนอะผีอยู่ไหนอะ เชี่ยมันอยู่ตรงนี้ ฉีดยากันยุงละล่าสุด ต้องรีบ ฉันจะลงไปในน้ำไม่ใช่เลยหรอก เห็นหีบทองมันอยู่แถวเนี้ย มิวมิวเจ็บแล้ว เดี๋ยวเอาขึ้นไปข้างบนก่อน อ๋อ ตรงนี้มีพิธี เดี๋ยวปักแล้วกัน นู่นผีอยู่นู่น อุ้ย อีมิมิว มิมิวมาทำไมอ่ะ ฉันติดควันพิษ นี่ ปักพิธีตรงนี้ก่อน เราต้องหาตำแหน่งของพิธีที่มันแบบว่าห่างๆกันจะดีที่สุด มีอันในน้ำอันนึง สวดก่อน ว้าย อีบ้านี่ โอ๊ย มันตามมาไหม เจ็บสิ มาถามว่าเจ็บไหมล่ะแก อีมีมิวอยู่ไหนวะ ฉีดเลยแล้วกันไม่สน ไม่รอ อย่างนี้พานำสวดเองค่ะ ผีอยู่โน่น มันเดินใกล้เข้ามาใกล้เข้ามาแล้ว ผีมา วิมันอยู่ตรงนี้ วิมา ว้าย โอ๊ย อย่าเอ้ย มันไปอยู่โน่นแล้ว เอาสวดสิ โอ้ย skill check หมดเอ้ย skill หมด ฉันหลงกับ skill แล้วล่ะ มันมาแล้วว่ะ สวดต่อค่ะ ข้อได้เปรียบของนิภาคือตรงนี้แหละ อยู่ไหนวะ กดสิ อยู่ที่เจ็บ หาของหาของหาของ ยูริอยู่ไหนอ่ะเพื่อนรอฮิวอยู่ นี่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  เพื่อนรอฮิวอยู่เนี่ยยูริ โอ๊ยโอ๊ยหนูไม่ได้ตั้งใจ โอ๊ยมันกินไม้มันกินไม้ โอ๊ย โอ๊ยเจ็บ โอ๊ย ทำหนูโอ๊ยฉันตายแน่บอกเลย เฮ้ยเอ้ยตายแน่บอกเลย โอ๊ยตายจริงตายจัง เนี่ยอีพวกเนี้ยที่เราช่วยตัวเองไม่มาช่วยเรา เดี๋ยวฉันเกิดฉันจะออกเลยคอยดู อุตส่าห์ยื้อให้ไปหิวกัน ยายอยู่ไหนก็ไม่รู้ทีเนี้ย ยายอยู่ไหนวะ โดนซ้ำศพแล้วกู ไหนอีมิมิวอยู่ไหนมันเอายาไปไว้ไหน โอ๊ยไม่ต้องลงต้องรอมาแล้ว กดโซโล่มันเล่นยากตรงนี้แหละ เออ ช่วยฉันบ้างก็ดีนะ เสียงใครเป็นอะไรวะ ไม่ได้หวดผีเลย เอาเข้าตู้ทำไมคะงง ผีชนสายสิญจน์แล้ว มิวมิวเออ มันยังติดบั๊กอยู่ เป็นไรมากไหมคะแม่ อ๋อไม่เป็นไรค่ะแค่เวียนหัวแล้วก็หงายท้องโดนหมัดอีมิวมิว คะแนนทำได้ดีนะ ผีก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย คะแนนไม่น่าเกลียด